สวัสดีวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงสี่สิบหกนาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตลาดกันต่อนะครับ ก็คือตอนนี้อย่างที่รู้ๆกันอยู่เลยก็คือมันมีภาวะสงครามนะครับ ก็เลยทำให้ราคาทองเนี่ย พุ่งขึ้นไปถึง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ก็ตอนนี้ก็เลยถูกลากอยู่นะครับ ติดลบ สองพัน ดอลลาร์นะครับ ติดลบสูงสุดนี่ก็ประมาณ สามพันหกร้อย ดอลลาร์นะครับ ถ้าจำไม่ผิด พอร์ตผมตอนนี้ balance อยู่ที่ เก้าพันสามร้อย นะครับ Equity อยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อย นะครับ ระดับ Margin Level ก็อยู่ที่ สามพันห้าร้อยสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นก็ ก็ยังถือว่าวิกฤตอยู่นะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ คือ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้ามอง และเคยดูคลิปย้อนย้อนหลังเนี่ย ผมก็เคยพูดมาตลอด คือผมไม่ได้ย้ำว่า เฮ้ย สิ่งที่ผมพูดนี่มันเป็นเรื่องจริงนะครับ แต่ผมเนี่ย มีอะไรบางอย่างที่ ติดอยู่ในใจมาตลอดว่า เอ้ย ราคาทองเนี่ยมันสามารถขึ้นได้นะ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ผมก็พูด พูดแบบ พูดแบบไม่รู้ว่ามันจะขึ้นได้จริงหรือเปล่า เพราะว่าพอถึง หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆมันก็ลง หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆมันก็ลง แต่มันยังมีส่วนที่มันมีสะสมเซลล์อยู่ในอดีตเนี่ย ในช่วง หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่ง มันเป็นราคาที่ ณ เวลานั้นที่ผมพูดเนี่ย มันเป็นเรื่องที่โอเวอร์ โอเวอร์เกินไปว่ามันจะถึงหรออะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้ก็ได้เห็นแล้วครับว่ามันถึง ซึ่งตัวผมเองก็คาดไม่ถึงเหมือนกัน เพราะผมเนี่ยปล่อยไม้บายไปหมดแล้วนะครับ ในช่วง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ หกสิบ ผมปล่อย ปล่อยหมดละ เพราะว่ามันขึ้น ขึ้นมาเหนือไฮเดิมนะครับ ก็เลย ก็คิดว่ามันจะลงนะ แต่กลายเป็นว่ามีภาวะสงครามหนุนขึ้นมานะครับ มันเลยทำให้ราคาทองเนี่ย ดีดขึ้นมาถึง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ซึ่งก็ ก็ต้อง สู้กับมันต่อไปนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะขึ้นไปถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็พยายามสลับสวอปไม้เล่นอยู่นะครับ การสวอปไม้เล่นก็สร้างเป็นกำไรเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็สร้างโอกาสใหม่กับไม้ที่ดีขึ้น ส่วนไม้ที่โดนลากอยู่ก็ เยอะพอสมควรครับ หลอดรวมตอนนี้อยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง หลอดนะครับ ถ้าเทียบกับพอร์ต standard แล้วเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่ง หลอด พอร์ตผมจะ ถูกลากและโดนล้างจริงๆเนี่ยประมาณ พันเก้าร้อยหกสิบ พันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ย คือ คือหน้าพอร์ตผมเนี่ยน่าจะล้างแล้ว ถ้าผมไม่ทำอะไรสักอย่างนึงนะครับ แต่ตอนนี้ก็ รอหาโอกาสเพื่อ swap ไม้ swap ไม้นะครับ แล้วก็เก็บกำไรเล็กๆน้อยๆเข้าพอร์ต เพื่อทำให้ margin หรือว่า balance เนี่ย ขึ้นมา บ้างนะครับ ก็ เอาเป็นว่าถ้ามันจะล้างจริงๆเนี่ย เงินทั้งหมดในพอร์ตเนี่ยมันก็คือเงินจากกำไรนะครับ ส่วนทุนอะไรเนี่ย ผมก็ถอนมาหมดละ ทุนไม่เหลือละ นี่ นี่คือกำไรของกำไรของกำไรนะครับ ก็กลายเป็นว่า อืม มันเป็นเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้นะครับ ใครจะไปรู้มันจะมีภาวะสงครามเกิดขึ้น ใช่ไหม แต่สิ่งที่เรียนรู้จากสถานการณ์นี้ก็คือ การที่เราเห็น การสะสมบายในอดีตเนี่ย ลึกๆเนี่ยที่ยังไม่ได้เคลียร์เนี่ย มันก็ต้อง ย้ำอยู่เสมอนะครับ ว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นไปถึงนะครับ ไม่ว่าจะโอกาสไหนโอกาสหนึ่ง เหมือนสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ลองคิดดูนะครับ ก่อนหน้านี้มีแต่เรื่องดอกเบี้ย ดอกเบี้ย ดอกเบี้ย แล้วราคาทองก็ขึ้นมาขึ้นมา ทั้งๆที่ไม่มีภาวะสงคราม อะไรเกิดขึ้นเลย แล้วมันมาขึ้นตอนที่ ทอง พีคสุดใน ในช่วงนั้น เข้าใจปะ แล้วก็ต่อเรื่องสงเรื่องสงครามต่อ ซึ่งผมก็ว่ามันก็เป็น เรื่องที่แปลกๆนะครับ มันเป็นปัจจัยแปลกๆที่ เหมือนเอามาหนุนเพื่อให้ทองขึ้นไปนะครับ ถ้ามองเป็นเรื่องของเทคนิคอลเนี่ยก็คือใช้ข่าวในการดันราคาขึ้นไปนะครับ เพื่อไปเคลียร์ follow sell ในอดีต follow sell เนี่ยการสะสมเนี่ย มันมีหลายระยะนะครับ ไอ้ที่เราเล่นกันนะขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงเนี่ย มันคือ follow follow sell ที่เราเห็น ในรายเดือน หนึ่งเดือน สามเดือน สี่เดือน ห้าเดือนเนี่ย เราเห็นสะสม โอเค ราคากลับไปเคลียร์ นั่นก็คือจบ จบรอบของมันแล้ว แล้วราคาก็กลับไปเคลียร์ follow buy ต่อ แต่ จริงๆแล้วเนี่ย การสะสม sell ในอดีตที่มันลึกกว่านั้นน่ะ ที่มันเป็นรายปีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังคงค้างอยู่ แต่มาโดนการเคลียร์ของรายเดือนเนี่ย ไปหลายรอบแล้ว ซึ่งมันก็ไม่ได้มีใครยืนยันว่ามันยังมีเหลือจริงอยู่หรือเปล่า แต่มันเป็นราคาที่แบบ เฮ้ย มันยังไม่โดนเคลียร์นี่หว่า แต่มันนานแล้วนะ อะไรเงี้ย มันก็ต้องชั่งใจดูว่า คุณจะถือไม้ไปเพื่อรอจุดนั้นหรือเปล่า เพราะว่า สมมติผมได้ไม้จากพันเจ็ดเนี่ย ขึ้นมาพันแปด ผมกะจะไปพันเก้า แต่พอมันถึงพันแปดปุ๊บ มันลงมาเคลียร์พันเจ็ดใหม่ กลายเป็นว่าการถือไม้เนี่ยมันก็ ถือเก้อ ถือไปเห็นกำไรกลับมาเสมอตัว เห็นกำไรกลับมาเสมอตัวตลอดอ่ะ ถ้าเราไม่เลือกที่จะปิด มันก็ไม่มีเงินเข้าพอร์ต มันก็ มันก็ไม่กลายเป็นกำไร เข้าใจปะ ดังนั้นผมถึงบอกว่าการแบ่งไม้ปิดเนี่ย มันก็คือการรักษาโอกาสด้วย สำหรับผมเนี่ย ผมพยายามรักษาโอกาสแล้วนะ แต่ผมก็ ตัดสินใจปิดหมดเลย เพื่อที่จะแบบ คือเราถือ ถือมาจนเบื่อ ถือมาเบื่อแล้วอ่ะ เบื่อจนแบบ อยากลองไปเล่นหน้า sell พอเข้าไปเล่นหน้า sell ปุ๊บ โดนลากกระจุยเลย กลายเป็นว่า break high ขึ้นไปพันเก้าเฉยเลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ ผมก็ คาดการณ์ไม่ถึงเหมือนกันว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ก็ ก็ต้องอยู่กับมันต่อไปนะครับ จนกว่ามัน เกมนี้มันจะจบนะครับ แต่ถามว่า ถ้าพอร์ตล้าง เราทำไงอ่ะ ก็เริ่มใหม่ เริ่มใหม่โดยใช้วิธีการเดิมนะครับ และสิ่งที่มันผิดพลาดเนี่ย เราก็จะได้รู้แล้ว อ๋อ ว่าเออ มันเคยเป็นอย่างนี้ มันเคยเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ อ่ะ คือถ้าเรา คือความสำเร็จเนี่ย อย่างที่ผมเคยได้ยินมันคือมันควรที่จะทำซ้ำได้นะครับ พอร์ตที่มันโตขึ้นมาได้เนี่ย ก็คือสิ่งที่มันทำซ้ำๆเดิมๆนะครับ ดังนั้นเนี่ย คุณก็ สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ด้วยวิธีการเดิมๆ ว่าโอเค ถ้ามันล้างก็เทรดใหม่ แค่นั้นเอง ปั่นมาใหม่ ในสถานการณ์ที่ตลาดอะปกติ ผมเข้าใจปะ คือถ้ามันมีภาวะสงครามหรือนู่นนี่นั่นเนี่ย ความขัดแย้งความตึงเครียดอะไรอยู่อะ ก็อย่าไปเทรด รอ ราคาที่มันปกติ ในช่วงปีที่ปกติ ที่มันอิงกับ ขึ้นลงตามเศรษฐกิจตาม ปัจจัยอะไรต่างๆ ที่มัน อยู่ใน ความปกติอะ แล้วค่อยมาเทรดใหม่ แต่ตอนเนี้ย ต่อให้คุณไปบายนะครับ หรือว่าคุณเข้าเทรดใหม่แล้วก็มองบายเพราะว่ามองจากภาวะสงครามเนี่ย อยู่ดีวันดีคืนดีมัน สันติขึ้นมาปุ๊บทุกอย่าง มันก็ต้องดึงกลับมาที่เดิมเข้าใจไหมราคาทองก็ต้อง กลับมาอยู่ในจุดที่มันควรจะเป็น แต่ตอนเนี้ย ถามว่า มันขึ้นไปพันเก้าเนี่ย ถ้ามันไม่มีเรื่องสงครามเนี่ยมันจะขึ้นได้ไหมผมก็ว่ามันก็คงขึ้นไม่ได้ เพราะคนที่เทรดทองหรือคนที่ อยู่ในตลาดค่าเงินเนี่ย บางส่วน ก็ ไปอยู่ในตลาดคริปโต ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ตลาดคริปโตเนี่ย โดนขายโดนเทขาย เงินมันจะไปไหนนะ มันก็มาเข้าในตลาดทอง ซื้อทอง เพราะมันเป็นสินทรัพย์ที่เสี่ยงน้อย กับสภาวะตอนนี้นะครับ พอสถานการณ์ปกติ มันก็ขายทอง แล้วก็มา เทรดคริปโต <laughs> ก็สลับกันไปสลับกันมาหรือไม่ก็ขายทองมา ซื้อหุ้น เข้าใจไหม นี่คือสิ่งที่ผม มองนะครับว่า ถ้าเงินหนึ่งก้อนเนี่ยมันเคลื่อนตัว ตอนนี้มันจะไปอยู่ที่ไหน ตอนนี้มันมาอยู่กับทอง เพราะคนขายคริปโต ขายหุ้น เพราะภาวะสงคราม ทองก็เลยขึ้น แต่ถ้าไม่มีภาวะสงคราม คนก็ขายทอง เอาเงินไปเทรดคริปโตเทรดหุ้น ราคาทองก็ลง เอาเป็นว่าตอนนี้คือผมก็ต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนนะครับในสถานการณ์แบบนี้นะครับ เป้า ที่ผมมองไว้เลยก็คือทองเนี่ยสามารถขึ้นไปได้ถึงหนึ่งเก้าสี่ศูนย์นะครับ เกิดมันยิงกันตุ้มตามขึ้นมาตอนนี้ทองดีดขึ้นไปเลย หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นะครับจุดนั้นก็จะเป็นจุดเซลล์อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วพอมันยิงกันปุ๊บมีการเสียหายเกิดขึ้น การเจรจาก็จะมา ทีหลังนะครับเพราะไม่อยากให้ทุกสถานการณ์บานปลาย การเจรจาก็ต้องจะต้องเกิดขึ้นพอการเจรจาเกิดขึ้นก็เกิดการสงบศึกอ่าเห็นปะมันก็มันมันก็จะเป็น step step อะไรประมาณเนี้ย เหมือนหนังอ่ะเข้าใจปะ พอสงบศึกปุ๊บ ทองก็ลง ในช่วง หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ อันนี้คือมองแบบ มโนมโนนะครับอย่าไปเชื่อมากนะครับแต่ผมคิดว่า จากราคาปัจจุบันเนี่ย เกิดถ้ามีสถานการณ์อะไรรุนแรงขึ้นมาเนี่ยทองก็จะ ดีดขึ้นไปในช่วงนั้นแหละ แล้วก็ จะเป็นโอกาส sell อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าพอร์ตผมเนี่ยจะทนลากไหวหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ หาเก็บ swap ไม้ไปนะครับ เก็บกำไรเข้าพอร์ตไป แต่ไม้บนสุดตอนนี้ ก็คือช่วงราคา หนึ่งเก้า ศูนย์หก เนี่ย เอาจริงๆอ่ะ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งห้า เนี่ย เป็นราคาสะสม sell ในอดีตนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยดีดขึ้นมาเคลียร์ปุ๊บแล้วก็ ย่อตัวไปนะครับ แต่ผมก็ ไม่อยากจะทิ้งไม้กรุ๊ปนี้ไปนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นจุดกลับตัวก็ได้นะ ไม่มีใครรู้นะครับ ราคาที่สูงกว่านี้มันก็เป็นแค่ราคาคาดการณ์นะครับ ว่ามันอาจจะขึ้นไปถึง แต่ทุกทุกอย่างมันก็ต้องรอสถานการณ์นะครับ ถ้ามัน ไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นจริง ก็ ราคาก็อาจจะลงไปก่อนก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ ดังนั้นเนี่ย คือเราก็ต้องมองว่าตรงนี้ก็ยังถือว่าเป็นโอกาส อยู่นะครับ และราคาที่ดันขึ้นมาเนี่ย ไส้พวกนี้ก็เป็นการเคลียร์ follow sell นะครับ ในแท่งนี้ทั้งหมดนะครับ แต่ราคาที่ทุบมาเนี่ย ก็ยังไม่ถึงแนวรับนะครับ อย่างไส้นี้ก็ไม่ถึงแนวรับนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ถึงแนวรับนะครับ ดังนั้นเนี่ย จะเห็นว่าตลาดเนี่ย ยังไม่ได้ให้ใครบายเพิ่มนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ให้ใครเซลเพิ่มนะครับ ไส้นี้ที่ทุบลงมาเนี่ย เป็นการ เคลียร์ follow sell นะครับ follow sell จากการปิดแนวรับตรงนี้นะครับ แล้วราคาหลุดแนวรับตรงนี้มาเห็นไหมราคาหลุดแนวรับนี้มาเนี่ย ตรงนี้แท่งนี้ เป็นแท่งที่มีคน sell นะครับ ดังนั้นเนี่ย การกลับตัวขึ้นไปแล้วก็กดราคาลงใหม่เนี่ย ก็ถือว่าราคาเนี่ยให้โอกาสคนที่ติด sell ตรงนี้ปิดนะครับ พอราคาปิดปุ๊บเนี่ย ไส้ก็โดนดึงขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย เนี่ยคือการล่อ sell ล่อให้คน sell ปิดนะครับ การที่ราคากลับไปครั้งหนึ่งเนี่ย คนที่ไม่ปิดเนี่ย เขาก็จะเห็นว่า สิ่งที่เขาตัดสินใจเนี่ยเป็นการเสียโอกาสนะครับ ดังนั้นเนี่ย หากราคาย้ำลงมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย แล้วเกิดการปิด position เนี่ย ก็แปลว่านั่นแหละครับ เป็นครั้งที่สองที่เขาให้โอกาสคน sell ปิดนะครับ คือล่อให้ปิด ล่อให้ปิด sell ราคาก็สามารถลงต่อได้นะครับ ถ้าราคามีหลังจากนี้มีพฤติกรรมแบบนั้นนะครับ ไงเราก็ต้อง ดูกันต่อไปนะครับ แต่ถ้าราคาจะขึ้นต่อล่ะ ราคาต้องดันชนต้านนะครับ ต้านนี้ ก็ต้านนี้ต่อนะครับ ต้านนี้นะครับ ตอนนี้ตลาดสะสมบายนะครับ สะสมบายมาตั้งแต่พันเจ็ดกว่าแล้วด้วยครับ และตลาดก็ไม่สนนะครับว่าคนบายจะได้กำไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่า มันเป็นภาวะสงครามนะครับ ใครบายได้กำไรก็ก็บายไปนะฮะ แต่ถ้าตลาดจะลงมาเคลียร์จริงๆนะครับ ตลาดก็ต้องเคลียร์คน sell ก่อนนะครับ เพื่อที่จะลง ดังนั้นเนี่ยพฤติกรรมพวกนี้มันก็ สะท้อนให้เห็นว่าตลาดก็พยายามเคลียร์คนที่ ติด sell นะครับ ไม่มากก็น้อยครับ ยังไงคน sell ก็ต้องโดนปิดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ตลาดกดดันให้เขาปิดนะครับ แต่ในทางกลับกันเนี่ยราคาที่ทิ้งลงมาก็เป็นการเคลียร์ follow buy นะครับ เบรกปุ๊บเคลียร์ buy เคลียร์ buy เคลียร์ buy เนี่ย ขึ้นไปกลับมาเคลียร์ buy อีกครั้งหนึ่ง คน buy ก็ปิดนะครับ มันเป็น สภาวะที่บอกยากนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ชัดเจนว่ามันจะ ขึ้นหรือมันจะลงนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ชี้นำว่าจะให้คุณ sell ตามหรือว่าอะไรนะครับ จริงๆผมก็ไม่อยากจะมา ทำคลิปบ่อยๆนะครับ เพราะว่า ผมเทรดหน้าไหนผมก็จะพูดแต่หน้านั้นในฝั่งที่มันเป็นน้ำหนักของฝั่งนั้นนะครับ บางทีมันอาจจะไปชี้นำใครแล้วมัน อาจจะพาใครไปติดลบ ล้างพอร์ตมันก็ เป็นบาป ติดตัวผมเองนะครับ ผมก็ไม่อยากจะให้ ทุกคนต้องมาเดือดร้อนนะครับ กับการ วิเคราะห์ของผมนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบจะถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าราคาเนี่ยสามารถลงได้ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ แต่พอมันมีสภาวะสงครามหนุนมาเนี่ยมันกลายเป็นว่าราคาเนี่ยกลับขึ้นต่อนะครับ ยังไงเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ